น้องแมวขาอ่อนแรงเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง กล้ามเนื้ออ่อนแรงเมื่อน้องแมวเคลื่อนไหวไม่ได้ดั่งใจต้องการ โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเกิดจากความผิดปกติของตัวรับสัญญาณประสาทที่อยู่ระหว่างปลายประสาทกับกล้ามเนื้อทำให้การส่งผ่านกระแสประสาททำได้ไม่เต็มที่นั่นเอง จึงไม่สามารถกระตุ้นให้กล้ามเนื้อหดตัวและยืดได้ตามต้องการ ส่งผลทำให้เกิดกล้ามเนื้ออ่อนแรงตามมา เดินได้ 2-3 ก้าวก็ต้องนั่งแล้ว การก้าวเดินและการเคลื่อนไหวต่างๆ จึงไม่เป็นดั่งใจ โรคนี้พบได้ทั้งในสุนัขและแมวนะครับ โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงแบ่งได้ 2 กลุ่มคือ กลุ่มที่มีความผิดปกติแต่กำเนิด และกลุ่มที่เกิดความผิดปกติขึ้นภายหลัง 1. กลุ่มที่มีความผิดปกติแต่กำเนิด คือ สัตว์เลี้ยงมีจำนวนตัวรับสัญญาณประสาทน้อยกว่าปกติตั้งแต่เกิด แม้ในช่วงแรกเกิดจะมีน้ำหนักตัวและแข็งแรงปกติ แต่อาการจะเริ่มแสดงเมื่ออายุประมาณ 5-8 สัปดาห์ และแย่ลงเรื่อยๆจนกระทั่ง 30 สัปดาห์ อาการจะคงที่ ความผิดปกติแบบนี้มักพบในสุนัขสายพันธุ์แจ็ครัสเซลและดัชชุน ส่วนในแมวมักพบในแมวพันธุ์ผสมและแมววิเชียรมาศ 2. กลุ่มที่เกิดความผิดปกติเกิดขึ้นภายหลัง เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานผิดปกติทำให้ภูมิคุ้มกันไปทำลายตัวรับสัญญาณประสาท ซึ่งมักพบในสุนัขอายุประมาณ 3-10 ปี ในสายพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ ลาบราดอร์ และอื่นๆ น้องหมาน้องแมวที่เป็นโรคนี้มักแสดงอาการขาอ่อนแรง แม้ออกกำลังกายหรือก้าวเดินเพียงเล็กน้อย ก็เกิดอาการล้าของกล้ามเนื้อแล้ว ซึ่งเกิดได้ทั้ง 4 ขาหรือเฉพาะ 2 ขาหลังก็ได้ เมื่อได้พักสักครู่ก็กลับมีแรงเดินใหม่ แต่ผ่านไประยะหนึ่งอาการขาอ่อนแรงก็จะกลับมา เป็นๆหายๆจึงเห็นว่ามีอาการหยุดหยุดเดินเดินไปเรื่อย กว่าจะเดินไปถึงที่หมายก็ใช้เวลานานทีเดียว ถ้าน้องหมาน้องแมวของคุณมีอาการดังนี้ ให้หาแอนตินอลมาลดปวด ให้กินคู่กับแคลเฟกบำรุงระบบประสาท เพิ่มน้ำไขข้อกระดูก ช่วยอาการขาอ่อนแรงโดยตรง ด้วยรักและหวังดีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ